แกะฝูงหนึ่งตายไป ของแกะทั้งหมด แปลว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่ ฮะ24 ลบ 7ใช่ป่ะ เหลืออยู่17นี่คือเหลือ จับไปขาย1ใน8ของที่เหลือ มาละ ของแปลว่าคูณ โอเค ให้คุณป้าไปเลี้ยง2ใน9ของที่เหลือ <coughs> และขาย มี3ตัวแล้วเนี่ย แปลว่าต้องรู้ตัวเลขก่อน ว่าเหลือราขายไปเท่าไหร่ ขณะนี้เหลือแกะ คิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ค่อยๆคิดทีละ step เลย <coughs> step แรกสีแดงก่อน ตายไป อ๋อคิดไปแล้วสีแดง ต่อไปสีน้ำเงิน จับไปขาย ค่อยๆเขียนก็ได้ <coughs> โอเคนะ ขาย ก็คือ8แต่ว่าของที่เหลือคือ17เห็นไหมเลขสวยๆ ก็คือ8ส่วน24เท่ามา8
83
โอเค ให้ป้า ของที่เหลือ จากที่ตายและขาย คือเหลือจากที่ตายคือ17ส่วน24ถูกป่ะ <coughs> เหลือจากที่ขายคือ2ใน ถูกไหม ของแปลว่าคูณ ยังไงดี
ผมมีวิธีคิดง่ายๆ
ง่ายกว่านี้เหรอ หมายว่ายังไง เรื่องคิดอย่างนี้ก็ได้ คือทำให้ส่วนมันเท่ากันใช่ไหม ทำไงให้เป็นส่วน24ฮะ
คูณ8
ถูกปะ <coughs> นี่ก็ต้องทำให้ส่วนเป็น24ด้วย 9 3 2 9 2 18 9 3 27เอาไม่ได้เว้ย อ่ะไม่เป็นไร <coughs> ก็คือ ส่วนที่ตาย เหลือจากการตายใช่ป่ะเหลือ แล้วส่วนที่เหลือ จากการขายเท่านี้กับเท่านี้รวมกันเป็นเท่าไหร่รวม
1,300
ผิดแล้วนี่ ใช่ไหม มันจะเกินได้ยังไง ผิดละ
เอาวิธีนี้แหละ
ไม่ได้คิดอย่างนี้แล้วงงเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ขอลบข้างหลังหมดเลยลบหมดเลย คิดทีเดียวอย่าเพิ่งไปคิดเหลือ เราไม่ต้องตัดด้วย อันนี้ก็คือ8ส่วน24ถูกไหม <coughs> แปลว่าทั้งหมดมันมี24ส่วน ใช้ไปแล้ว7และ8 7บวก8เป็น15แปลว่าเหลือจริงๆเท่าไหร่9โอเค เพราะนั้นตรงนี้ก็คือ9ส่วน24คำตอบก็คือ1ส่วน12
มันต้องเอามาลบไม่ใช่หรอ หรือลบไม่ได้
ทำไมไม่เห็นตรงเลย1ส่วน12ก็คือ2ส่วน24เพราะนั้นข้อนี้ไม่ควรตัดเลยเดี๋ยวงง <coughs> นี่คือส่วนที่ให้ป้าใช่ไหม แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่าให้ป้าเท่าไหร่โจทย์ถามอะไร
เหลือแกะ
เหลือแกะ เพราะนั้นให้ป้าเท่านี้ แกะก่อนให้ป้ามีอยู่เท่าไหร่วะ
9ลบ7 7ส่วน24
ใช่ 9 เพราะฉะนั้นเหลือจริงๆคือ
7ส่วน24
ถูกต้อง คิดอย่างนี้ ข้อนี้มันทำเรางงตรงที่เราพยายามจะไปตัดให้มันต่ำใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ตัดต่ำแล้วให้ส่วนเป็น24เสมอเนี่ย <coughs> ก็จะง่าย นะ ค่อยๆทำ <coughs> หรือพูดง่ายๆข้อนี้ก็คือ เอาส่วนที่ตายก็คือเท่านี้ถูกป่ะ กับส่วนที่ขาย ก็คือเท่านี้ถูกป่ะ ก็คือเท่านี้8ส่วน24นี่คือส่วนที่ตาย ส่วนที่ขาย และส่วนที่ให้ป้า ส่วนที่ให้ป้า <coughs> ก็คือ2ส่วน24ถูกป่ะ เอา3เลขนี้มาเป็นไงกัน
บวกกัน
มาบวกกัน
แล้วเอามาลบ 24
แล้วก็ 24ก็คือจำนวนทั้งหมดไปลบใช่ป่ะ ก็จะได้7ส่วน24เหมือนกัน อย่างนี้ง่ายกว่า เอาวิธีนี้ดีกว่า นะ